วัดโสธรวรารามวรวิหารร่วมกับจังหวัดฉะเชิงเทราจัดให้มีโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
เช้าวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร พระราชภาวนาพิธานเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ถวายเครื่องสักการะและผ้าไตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แด่พระเทพรัตนมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง วัดสะเกศ ราชวรมหาวิหาร พระอุปัชฌาย์เพื่อประกอบพิธีบรรพชาพระภิกษุจำนวน สิบเอ็ด รูป สามเณร ยี่สิบสอง รูปค่ะ สำหรับบรรยากาศด้านหน้าวัดโสธรวรารามวรวิหาร ทางวัดก็ได้อัญเชิญหลวงพ่อโสธรมาประดิษฐานบริเวณด้านหน้า เพื่อให้ประชาชนส่งน้ำขอพร เนื่องจากเดือนเมษายนเป็นเดือนที่กำลังเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ค่ะ และระหว่างวันที่ สองถึงหก เมษายน วัดโสธรวรารามวรวิหาร ยังได้จัดให้มีงานสมโภชและงานอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง ครบ สองร้อยห้าสิบสาม ปีอีกด้วยนะคะ บรรยากาศช่วงเดือนเมษายนจึงถือเป็นเดือนที่เป็นมงคล จังหวัดฉะเชิงเทรามีกิจกรรมดีๆหลายกิจกรรม รวมทั้งงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้ว ซึ่งจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้า เมษายนศกนี้ ณ บริเวณสนามหน้าโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร
พี่กิ่งนะคะโชว์ก่อนว่านี่คือวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นั่นเองค่ะนั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะแบบสุกนั่นเองค่ะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดมากนักนะคะ มีโอกาสเชิญชวนมากราบหลวงพ่อโสธรเพื่อความเป็นสิริมงคล และเที่ยวงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วนะคะ
ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ เรื่องของพัน